ส่งอะไร
จดหมายอ่ะ
ไม่ส่วนไหนอันเก่าที่เปิดอ่านแล้วกันใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ครับจริงๆมันเป็นจดหมายเก่าประมาณแบบว่า
แต่เราไม่ได้เปิดอ่านเนาะ
ตั้งแต่แบบ
ตั้งแต่
15-16 ปีที่แล้วอย่างเงี้ยแล้วตอนยุคนั้นเนี่ยทางแกรมมี่เขาก็จะเก็บ
ค่ะ
จดหมายไว้แล้วเราก็ไม่ค่อยได้เปิดอ่านครับแล้วก็วันนั้นนึกไงไม่รู้นึกเปิดอ่านขึ้นมาแล้วก็
เจอข้อความอะไรคะ
มันจริงๆมันมีเยอะมากแล้วเขาก็แบบว่าเป็นเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนั้นเขาเด็กประมาณป.4 ป.5 วันนี้เขาเติบโตมาแล้วก็พอเขาเล่าเรื่องตลกๆในความคิดตอนที่เขาเป็นเด็กๆแล้วทีนี้
ค่ะ
ผมก็เฮ้ยตามหาคนคนนี้สรุปไปเจอว่าเขาโตแล้วแล้วเขาบอกว่าเขาบอกตอนเด็กเขาเป็นทอมแต่ปัจจุบันเขามีลูกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อันนั้นเขาสงสัยเรื่องเกี่ยวกับเราถูกไหม
สงสัย
ใช่ใช่เชื่อตอน
อ่า
ยุคนั้นก็เป็นข่าวที่เป็นไวรัลเยอะๆแล้วทุกคนก็ยังทุกวันนี้ผมยังต้องตอบคำถามนี้อยู่ทุกวัน
ก็คือปัจจุบันนี้
จริงๆเนื้อหามันที่มาที่ไปยังไงเขาเขียนเชื่อมโยงยังไง
คือช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่ผมทัวร์คอนเสิร์ตหนักมากแล้ว
ค่ะ
อืม
มันจะมียุคหนึ่งเขาเรียกว่ายุคเว็บประมูล
อ่า
อ่า
พวกนี้เขาจะเป็นพวกตัวปั่น
ปั่นของ
ตัวปั่นตัวแบบว่าตัวเป็นเหมือนยุคแบบ
มีตั้งกระทู้
เหมือนทัวร์ยุคนั้นอ่ะ
อ่า
อ่า
เหมือนเป็นทัวร์ลงยุคนั้นแล้วก็แบบเป็นคนที่แบบว่าเป็น hater ทั้งหลายอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่ามาปั่นข่าวว่าเราเป็นผู้หญิงเรา
ค่ะ ทานเพศมา
ไปออกตีสิบเราไปผ่าตัดกล่องเสียงคือแบบเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ยซึ่ง
อ่า เอา อ่า
มันก็ตลกดีสำหรับเราอะไรเงี้ยแล้วก็เอาจริงก็ขอบคุณนะครับที่ทำให้ผมได้มีข่าวทุกเดือนนะ <laughs> ขอบคุณมากครับ
คนถึงสงสัยเรา
นั่นน่ะสิ
คนถึงสงสัย
แบบนั้น
นั่นน่ะสิผมก็งงตัวเองเหมือนกันว่าจริงๆก็ตัวเองก็ทำตัวเองให้ดูโหดนะครับแต่ก่อนไว้เขาใช่ไหมครับแต่ก่อนเราดุดันอะไรเงี้ย
เออ ค่ะ
ก็ยังแบบไปทางนั้นอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่า ก็แปลกดีครับแล้วยุค หรอครับไม่หรอก
แสดงว่ารอยสักกับเขาไม่ได้ช่วยให้ทุกคน
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับก็พยายามทำให้มันดูโหดขึ้นแต่สุดท้ายมันก็เหมือนเดิม
จริงๆเราถามคนรอบข้างไหมว่าเฮ้ยหรือกูเป็นไหมวะ
เราเหมือนไหม อะไรอย่างเงี้ย
คือยุคนั้นเนี่ยต้องเท้าความไปก่อนเพราะว่ายุคที่ผมอยู่คือยุคดนตรียุคของ emo
ค่ะ
ดนตรี emo เนี่ยเราก็จะทำผมเป๋
อ่า
บางทีเราจะมีแต่งหน้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูแบบว่าคำว่าเด็ก
อ่า ใช่
emo เนี่ย มันจะใกล้ๆแบบว่าเป็น transgender เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบผู้หญิงผู้หญิงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับหลายๆคนก็เลยมันมีภาพหนึ่งที่ไปเทียบกับน้องผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วมันคล้ายๆกันมากอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาในตอนนั้นเลย
อ่ะพี่แอฟบอกว่าทุกวันนี้ยังตอบคำถามอยู่ก็คือยังมีคนสงสัย
เรื่อยๆครับก็
มาเรื่อยๆเลยเหรอ
ไปทุกที่ก็ยังมีเรื่อยๆครับก็แปลกดีเหมือนกันครับ
โอ้โห
จริงๆถามเขาไหมว่าทำไมเขาถึงสงสัยว่าเราเป็น transgender ขนาด
นั่นสิครับ
ได้ถามกลับ
ได้ถามกับเขา
เขาไหม
เคยถามแต่เขาก็แบบว่า เคยดูตีสิบซึ่งจริงๆแล้วผมไม่เคยไปออกตีสิบ
ผิดแล้วผิด
ผมไม่เคยไปออกตีสิบ
มัน มัน
ไม่เคยเลย
อ่ะคนละคนแล้วอ่ะ
ไม่เคยแล้วบอก ผมไปแบบว่าพี่ชายที่เสียชีวิตแล้วก็เป็นน้องสาวเอากล่องเสียงแล้วก็
อ๋อมี story
อ๋อ
พี่ชายนอนอยู่ในโรงแก้วแล้วก็
ไปเอากล่องเสียงของพี่ชายมา
ก็คือมาเป็นตัวแทน
เยอะแยะ ต้องไปอ่านดูที่เขาเขียนอะไรอย่างเงี้ยมันดี้เหมือนกันนะครับเป็น
โอ เป็นเรื่องเป็นราว
จริงๆมันเหนื่อยกับการที่ต้องมานั่งตอบคำถามแบบว่าเราเป็นผู้ชายแท้
เรื่องเป็นราว จริงๆก็ไม่ได้เหนื่อยนะครับแต่ว่ามันก็ตลกดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยว่า เราก็มีข่าว
อะไร
อะไรแปลกๆแบบนี้ซึ่งตอนนั้นจริงๆผมก็ในอดีตนะผมก็แบบมีแฟนเป็นผู้หญิงมีอะไรอย่างเงี้ยมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันมีปัญหาการคบแฟนไหมหรือว่าคนผู้หญิงที่เข้ามาคุยเราเขาต้องมีความสงสัย
ผู้หญิง
เขางงไหม
ผู้หญิงจะโดนถามบ่อย
ว่า
แฟนเหรอตกลงพี่แน็ปเป็นผู้หญิงผู้ชาย
อ่ะ
<laughs>
ก็คือโดนเพื่อนถาม
อะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าเฮ้ยผู้ชาย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
มีเสีย self บ้างไหมเวลาไม่เลย
ไม่ ไม่ครับผมชอบอะไรที่มันยิ่งอะไรมันปั่นๆผมนี้ผมยิ่งชอบสนุก
ก็
จริงๆ
ดีเออชอบ
จริงๆพอคนมันก้ำกึ่งเนี้ยมันมีคิดว่าจะเปลี่ยนลุคไหมหรือว่าจะแบบว่ากรีดตาให้น้อยลง
เปลี่ยน เปลี่ยนมาเยอะแล้วครับ
ลากไซมาน้อยลงอย่างเงี้ย
เปลี่ยนมาเยอะแล้วเราก็ไม่ได้ช่วยอะไร
เออ
<laughs> ครับแต่ว่ามันก็ตลก